สวัสดีทุกคนนะผมนี่กับเกม Zombie Monsters หก นั่นเอง ซึ่งเราก็จะมาเล่นต่อกับ part แล้วนั่นเองนะครับผมนะ เอ้ย what the fuck เอ้ย lag อีกแล้ว แม่งโหลดอะไรวะเนี่ย เนี่ยคุณดูดิ คุณดูดิ ผมยิงหัวมันไปตั้งขนาดนั้นแล้วมันไม่ตายอ่ะ เนี่ย สามนัดเลยนะ ตัวนี้แม่งตัวอึดประจำเกมนี่เลยเนี่ย ซึ่งไม่ต้องมากัดกูเลย ตัวอึดประจำเกมนี้นะเนี่ยตัวเนี้ย ดังนั้นถ้าจะใช้คุ้มต้องใช้กับไอตัวเมื่อกี้ครับผม แต่ว่าถ้าไม่อยาก โหลดกระสุน ถ้าขี้เกียจก็ บริการแม่งเลย แถมกระสุนปืนนี่มันกระจายด้วยไง กระสุนปืนอื่นเขาจะเน้นทางตรงไอ้ดูกระสุนปืนนี้ครับ เห็นไหมมันจะเน้นกระจายเว้ย แต่ว่ากระสุนปืนสกาที่ผมใช้ในตอนแรกมันจะไม่กระจาย มันจะเน้นเกาะกลุ่มเป็นก้อนทำให้ซอมบี้นั้นตายได้ง่ายกว่า คุณที่คุณบอกเอ้ยมันก็ไม่แย่นี่ มันคือสำหรับซอมบี้ธรรมดาครับ ถ้าคุณเจอพวกตัวโหดตัวอึดอย่างเช่นไอตัวที่มันโดน โดนไอ auto automatic shotgun สามนัดตายเนี่ย ที่หัวเนี่ย ที่หัวสามนัดตายเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามันโคตรกากเลยเนี่ยเนี่ยคุณดูสิ โหดมากเลยใช่ไหมล่ะโหดมากเลยคุณดูนะ ผมต้องใช้สองแม็กในการล้มมันอะ ทั้งที่ถ้าเป็นปืนพวกแบบไอ้ปืนนั้นอะอะไรวะ ปืนสกาแบบดูที่มันดูกากอะดูกากกับปืนเนี้ย ใช้แค่ สิบห้านัดก็ตายแล้วนะถ้าเน้นหัวแบบเน้นๆจริงๆอะ แต่ว่าปืนนี้ไม่ครับปืนนี้มันแบบ เราไม่ใช่เราไม่ทำกันอย่างนั้น ข้อดีของปืนนี้มันก็ใช่ว่าจะไม่มีนะเห็นไหม ข้อดีของปืนนี้ก็คือว่าด้วยความที่มันกระจายเนี่ยแหละก็เลยกำจัดพวกตัวใหญ่ได้ดี แต่แค่ข้อดีเฉพาะพวกตัวใหญ่ประมาณนั้นนะถ้าพวกตัวเล็กๆคุณก็อย่าหวังคุณจะรอดเลย ปืนโคตรกาก แถมกระสุนหมดไวมากครับผม กระสุนมีหกร้อยนัดนี่คือเผาไป ไปเน้นๆเลยครับเหมือนแบบเครื่องเผาเต็มสูบแล้วแบบแบบเชื้อเพลิงให้น้อยก็ติดหนึ่งอะครับผม ประมาณนั้นก็ยังได้นะ ท้องเต็มตัว เห็นไหมข้อดูมันข้อดีมันก็ใช่โอ้ยตัวละครกูเปรี้ยอีกแล้ว ตัวละครกูเป็นโรคเปรี้ยอีกแล้ว ตกมานิดๆหน่อยๆเจ็บ คือแบบคือคือแบบคือก็เนี่ยคุณมึงรู้จักเอ่ออะไรไหมครับ เนี่ยเห็นไหมตัวละครเราเป็นโรคเปรี้ยเว้ย ตัวละครเราเป็นโรคเปรี้ย อ่อนแรงง่ายมาก ตกนิดๆหน่อยก็เจ็บแล้วอ่ะเกือบเกือบเป็นอะไรอ่ะ คือเจ็บแล้วมันได้อะไรครับถามหน่อย ผมสามารถปีนขอบได้ผมเก่งไงล่ะ รับประกันตัวละครเรา เป็นโรคเปรี้ยแน่นอนครับอะไรอย่างนี้เลยเหรอ ไปเหลืออยู่แปดนัดในหลังเพิงหลังเพิง ขอใช้ปืนนี้อู้ มานี่มานี่มานี่ กระจอกเห็นไหม ปืนนี่โหดกว่าไอ้ปืนนั้นเป็นไหนไหน คุณดูกระสุนที่ผมยิงไปดิ ไอ้ปืนนั้นแม่งตั้งแม็กหนึ่งอ่ะกว่าจะตาย เห็นป่ะเห็นป่ะ ผมไม่ได้อวยนะแต่มันโหดกว่าจริงๆผมเคยลองละ เนี่ยกระสุนมันแรงกว่าไง โอ้ โอ้โดนตี ในน้ำก็ยิ่งกระโดดยากอยู่ยังจะขึ้นแบบนี้ บูมบูมบูม โอ้โห เอ๊ะอะไรวะ เห็นไหม ฮึบ อืม ดำน้ำก่อน เลยเลยนะผมป้าย let's go แก๊สเพียบ ตอนนี้รอบตัวผมถูกปกคลุมด้วยเอ่อหมอกขนาด เต็มที่เลย หมอกขนาดใหญ่ ยิงไม่โดนไอเวน ยิงไม่โดนสักทีของเรา ไอ้ว่าแล้วแม่งแห่มาห้านัดแล้ว แห่ก็มายกพี่ น้อยน่าจะมีไอ้ที่เจอนะ แห่ก็มายกปี้แล้วไงอ่ะ มีแค่มือเปล่ากูมีปืนอ่ะ โอ้ยเต็มเลย โอ้ยด้านบนก็เต็มเลยแม่งนักวิ่งมาราธอนกูก็เต็มเลยนะตรงนี้ มีนักวิ่งมาราธอนไม่พอนะยังต้องมาเจอไอ้ตัว คนขาดสารอาหารอีกโอ้คนขาดอาหารขาดสารอาหารสองตัว นักวิ่งมาราธอนอีกสาม นักคานแข่งในดินโคลนหยุดมาไล่ผมได้แล้ว ผมรู้ว่าผมมันหล่อ ผมรู้ว่าผมมันดังนะแต่ว่าลุยกับผมเลย มันสี่เยอะมาก นี่อ่าตายกันหมดเกลี้ยงเลยนะครับ Let's go man คุณก็ดูเดี๋ยวว่ากระสุนปืนนี้มันโหดยังไงมันให้เน้นกระสุนปืนนี้เป็นหลักเลยนะไอ้กระสุนปืนที่ผมถือนะ ยิงซ้ำด้วย กล้าดียังไงมาบังอาจพยายามทำร้ายฉัน แบบนั้นก็เพียงพอที่จะกำจัดมันแล้ว โอ้ดำน้ำอีกแล้ว โอเคครับผมเนาะเราก็จะมาอยู่กับเอ่ออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันดีแค่ไหนนะแต่ที่รู้ก็คือผมต้องรีบๆไปนะครับเพราะว่าในตอนนี้ทางมันค่อนข้างไกลนะ ผมอาจจะจมน้ำตายหรือมากระจกกระดุกกระดุกกระดุกก็ได้ แต่ว่าเอาก็ไม่มีใครสนนะผมนะ ออกซิเจนเราปอดเรานี่แม่งปอดเหล็กชัดๆเลยเนี่ยว่ะ พื้นที่ดิโอ้โห บ้านเป็นบ้านบ้านเอะบ้านเสียจริงครับมึงจะให้ใครมึงจะให้ผมแบบรอดได้ยังไงนะ ให้ผมรอดได้ยังไงก่อน คุณบ้าป่ะครับ ถ้าด่านต่อไปไม่มีกล่องยาให้กูเยอะนะมึงโดนกูแน่ ไป let's go ไม่ไหวแล้วโว้ยอ้าว มา ไอ้นี่ก็ไม่ไม่สามารถทำอะไรเจ้าซอมบี้ได้แล้ว นี่ก็รู้จักฝูงไง นี่คือผู้ทรงปัญญาจงจำไว้ซะ อ้าวหมอเพื่อนหลบกระสุนแล้ว ก็ไม่รอดอยู่ดีอะ แต่ว่าจะไม่รอดเพราะก็เอ้ยตัวนี้มันฉลาด เอาหน้ามีก็อย่าหวังว่าจะรอดนะ ถ้าเอาหน้ามาอ้าปากใกล้กูแบบเนี้ยมึงก็ไม่ต้องมึงก็อย่าหวังเลยว่ามึงจะรอด ดำน้ำอืม โครงสร้างก็จะประมาณนี้นะผมนะ เผื่อคนไม่แบบอันนั้นได้ เราลอดใต้น้ำไว้นะนะตรงนี้เผื่อเราเราโกงไง เราต้องเดินมาเท่านั้น อะไรอย่างงี้ อืม ทำได้เรื่อยๆนะ ซึ่งเอาตามตรงนะครับสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะ ผมจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบดำน้ำว่ายน้ำมากเลยนะ ว่ายน้ำแบบสงบสงบ ไม่ต้องมีใครมายุ่งก็ได้นะผม ซึ่งด้วยความด้วยความที่ผมนั้นเป็นพวกที่แบบชอบว่ายน้ำเล่นนะไอเกมค่ายนี้ก็เลยตอบโจทย์ผมเป็นอย่างมาก เพราะมันมีน้ำให้ว่ายนั่นเองนะ ทางนู้น นะมันไปที่อีกหนึ่ง ผมเจอทางไปต่อละ ฮะเจอยาเจอยานิ้วเรียบร้อย มันค่อนข้างไกลแฮะตรงนี้ อืมเกมนี้เอาไว้ยิงในระยะ ระยะอับกากาครับผมปืนโหดเทพจริงต้องปืนไหมไม่ อืมฮิวเลือดมาได้หมดหมดเอง เจ้าได้เลย แม่งเอ้ย เมนูก่อน มาด่านที่สิบหกใหม่เลยไป นี่นะผมนะ กูก็ได้เห็นแล้วนะไอฉากเมื่อกี้ผมเสียเลือดโดยใช้เหตุ ผมก็เลยรีแม่มเลย หนูมันตีแรงนะผมผมก็เลย ต้องย้ายกลับมาฝั่งนี้ก่อนนะ แต่แกไม่มีเพื่อนแกก็ไม่ได้โหดเลยหรอกนะไอ้หนู อืม ลงไปเลยฮืบตูม อ่ะปืนนี้ต้องมาแล้วเปล่าปืนนี้ต้องออกโรงแล้ว ปืนกาก ประจำเกมนี้นี่ มึงจะขึ้นมาทางนี้แหละนะ เฮ้ยมึงขึ้นมางี้เลยเหรอ แบบเมื่อกี้ก็ได้อะเป้ ไป let's go ครับ ก็นะผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอจบไว้เดี๋ยวนี้ครับผมไปติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ